ผลของกรรม ทุกชีวิตเกิดมาหลีกเลี่ยงไม่ได้ต้องชดใช้กรรม เจริญพรท่านผู้ใคร่ธรรมสัมมาปฏิบัติในพระพุทธศาสนา มีญาติโยมซึ่งนับถือศาสนาคริสต์มาคุยกับอาตมา เขาบอกว่าผมเป็นคริสต์ไม่ได้เป็นพุทธ ผมไม่ได้นับถือพระพุทธศาสนา แต่ผมได้หลักการจากหลวงพ่อไปแล้วก็สวดมนต์ เพราะมันจนแต้มแล้ว มันจนตรอกแล้วจนประตูแล้ว ไปทางไหนก็ไม่ได้ ผงมันเข้าตาแล้ว ไม่รู้จะทำอย่างไร ซึ่งต่อมาเขาก็ทำป้ายดีมาถวาย มีสีเหลืองและมีตัวหนังสือไทยอยู่สองข้าง เขียนว่า อยู่เย็นเป็นสุข มีชื่ออาตมาด้วย และเอามาถวายเป็นป้ายเพื่อเอาไว้แจกคนอื่นเขาบ้าง นี่เขาเป็นคริสต์นะ เขาไม่ได้นับถือพุทธศาสนา แต่ก็โดยปริยายและก็เอาป้ายดีมาให้ เวลาเปิดร้านใหม่เราก็ให้เขาไป บางทีขายไม่ดี พอเอาป้ายดีไปแขวน ใครเขาเข้ามาเห็นเข้าก็โอ๊ย ดีจะอยู่เย็นเป็นสุข ปากคนเรานี่แหละศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะ พูดดีเสียอย่างเดียวมันก็ดีหมด ก็เลยได้ป้ายดีของคริสต์มาเช่นเดียวกัน ไม่ใช่ของชาวพุทธมาถวายหรอก ป้ายนี้เขาก็ออกแบบมาเสร็จสรรพเลย เขาบอกหลวงพ่อครับผมได้ของดีจากหลวงพ่อไปที่สอนผมสวดมนต์ไหว้พระ หนี้สินหมดเลยไม่ต้องเป็นหนี้ใครอีกต่อไป และก็ทำงานดี ลูกสามคนตั้งใจเรียนหนังสือดีโดยไม่ต้องอบรม ไม่ต้องว่ากล่าวลูกอีกต่อไป และลูกก็กลับมาสอนผมอีก ลูกเขาก็บอกว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องห่วงผม ผมจะตั้งใจเรียนให้จบปริญญาเอกให้ได้ บัดนี้เขาสำเร็จปริญญาตรีกำลังเรียนต่อปริญญาโทแล้วจะเชื่อหรือไม่ก็ไม่เป็นไร เพราะเขาทำตัวอย่างได้ผลมาอย่างนี้ บางคนยากจนมากก็สามารถเป็นคนดีได้ อาตมาบอกว่ายากดีมีจนสตาร์ทจิตให้มันสูงขึ้น ทำจิตใจให้มันสูงขึ้น เดี๋ยวจะไปพบกับคนสูงๆด้วยกัน มันเป็นสายสัมพันธ์ของกฎแห่งกรรมจากการกระทำ มีความหมายมิใช่น้อย มีหลายเรื่องที่อยากจะยกตัวอย่างให้ท่านฟัง มีหลายเรื่องหลายอย่างด้วยกัน นี่แหละขอเจริญพรญาติโยมผู้ทำกรรมฐาน ขอให้ทำจริงๆ ทำแล้วก็แผ่เมตตาออกไป อย่าไปแผ่อกุศลกรรมแก่คนอื่น อย่าเอาความชั่วไปให้เขาเลย เอาความดีไปให้เขาเถอะ เราก็ดีโดยพฤติกรรม แสดงออกจากจิตเรานี่ ให้เขาอยู่เย็นเป็นสุข ไม่มีอิจฉาริษยาเขาแต่ประการใดแล้ว เราก็ได้ความสุขก่อนคนอื่นเขานะ ได้ความสุขก่อนคนอื่นแน่นอน อันนี้เป็นบทความอันสำคัญอันหนึ่ง ก็ขอฝากญาติโยมไว้ในที่นี้ด้วย มันมีประโยชน์ไม่ใช่น้อย นี่แหละแผ่เมตตาสำคัญ และเราก็สามารถแผ่ไปไกลๆก็ได้ เมื่อสักครู่นี้มีเด็กคนหนึ่งเอาของมาถวายตั้งมากมาย จะไปเรียนสหรัฐอเมริกา ตอนแรกเขาบอกว่าเขาไปขอวีซ่าเพื่อจะไปเรียนต่อ แต่สหรัฐไม่ยอมออกวีซ่าให้ อาตมาก็บอกเขาว่าให้สวดพุทธคุณสิ แล้วลองไปขอวีซ่าใหม่ เด็กคนนี้เขาจะเรียนต่อสหรัฐอเมริกา แต่ฝรั่งไม่ยอมให้ไป นี่พยานมาเมื่อตะกี้นี้เอง กลับมาจากสหรัฐอเมริกาพักอยู่หนึ่งเดือน ตอนนั้นหลวงพ่อบอกให้สวดมนต์ แล้วก็สวดพุทธคุณพาหุงมหากา แล้วหลวงพ่อจะแผ่เมตตาให้ แล้วลองไปใหม่สิ จะออกวีซ่าให้ไหม เขาไปกับเพื่อนกันตั้งหลายคน คนอื่นไม่ผ่าน แต่หนูคนนี้โอเค ทำให้เรียบร้อย ฝรั่งมันจำไม่ได้หรืออย่างไรก็ไม่รู้ ก็เลยได้ไปเรียนต่อสหรัฐอเมริกา บัดนี้เรียนเก่งแล้วอยู่สหรัฐอเมริกา ตอนนี้กลับมาเยี่ยมแม่ มหาวิทยาลัยปิดหนึ่งเดือน อาตมาก็ถามว่าเรียนเป็นยังไงบ้างล่ะหนู เขาบอกเดือนแรกหนักหน่อย ภาษาไม่เก่ง แต่บัดนี้เก่งแล้ว เก่งภาษา สวดมนต์ภาวนาและก็ตั้งใจเรียน อาตมาบอกท่านทั้งหลายแล้วยังไง ว่าทำอะไรทำด้วยความตั้งใจ ทำด้วยความเคารพ ทำด้วยจิตสงบ ทำด้วยความถูกต้อง ทำด้วยเหตุด้วยผล ตั้งสติปัญญากรรมฐานก่อนค่อยดำเนินงาน รับรองไม่เสียหายแต่ประการใดเลย ขอเจริญพรอย่างนั้น บางคนไม่ทำอย่างนี้ก็แล้วไป อีกคนหนึ่งไปเรียนอยู่ที่กรุงปารีสฝรั่งเศส ลูกของท่านอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน อาตมาเดินทางไปยุโรปห้าประเทศ แล้วก็ไปเจอลูกสาวเขาที่ลอนดอน ไปต่อปริญญาโทปริญญาเอก ตอนนี้เรียนไปถึงปริญญาเอกแล้ว ไปเสียเวลาเสียหลายเดือน อาตมาเดินทางไปเจอเธอที่กรุงลอนดอน ก็ถามว่าหนูทำไมเรียนไม่จบสักทีล่ะ จะมัวไปเที่ยวอยู่ทำไมล่ะ หมั่นสวดมนต์ไหว้พระนะ หลวงพ่อจะแผ่เมตตาให้ ตอนนี้ได้ข่าวว่าเขาจะจบแล้ว จะกลับมาแล้ว เห็นไหมมันมีประโยชน์นะหนู หมั่นสวดพระพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณน่ะ นี่คือลูกสาว บัดนี้จะเป็นด็อกเตอร์ จะกลับมาสิ้นปีนี้ แล้วได้มีโอกาสทำงาน ทำงานอะไร ทำงานบริษัทหรือทำงานในมหาวิทยาลัย ได้มีโอกาสใช้ประสบการณ์ด้วย นี่แหละมีประโยชน์มากในการแผ่เมตตา อันนี้มันมีความหมายอย่างนั้น อีกคนหนึ่งที่โคกสำโรง ขายของ ขายยา เภสัช มีลูกสาวคนเดียวเขาก็ไม่ยอมให้ไป อาตมาก็บอกว่าให้ไปเถอะ โงเห้งขึ้นแล้ว หนูตั้งใจเชื่อหลวงพ่อ สวดมนต์นะ บัดนี้จะจบมาอีกแล้ว ปริญญาเอกเลยนะ ขณะเรียนก็ทำงานมหาวิทยาลัยได้เงินได้ทองด้วย พ่อแม่ไม่ต้องส่งให้เลย หาทำงานเอง ทำงานในมหาวิทยาลัยได้เงินเดือนด้วย ฝรั่งก็โอเค ได้ประสบการณ์แก้ปัญหาด้วย เรียนด้วย และยังได้ความเชี่ยวชาญชำนาญการด้วย เมื่อสองวันเขามาเยี่ยม กลับไปเรียนต่อคราวนี้ก็เตรียมตัวทำวิทยานิพนธ์ ส่งเรียบร้อยก็จะกลับมาจบปริญญาเอก แล้วก็จะกลับมาเมืองไทย นี่แหละท่านทั้งหลาย เจริญกรรมฐานมันมีประโยชน์ ไม่ใช่มาว่านั่งกันจะไปสวรรค์นิพพาน ไปบวชชีพราหมณ์กันแบบนั้น แล้วกลับมาก็สอนผัวกันตามบ้าน มันคงจะเป็นไปได้ยาก ทำอะไรก็ทำให้มีความจริงใจ อาตมาถึงเน้นว่าทำด้วยความตั้งใจได้ไหม ทำด้วยความเคารพ เรื่องนี้พูดมานานแล้วเขาก็ไม่เข้าใจ เคารพตัวเอง พูดแล้วต้องทำ อย่าให้ตัวเองต้องหละหลวมหลอดแหละเหลวไหล เป็นมนุษย์บุรุษโคมลอย พูดแล้วสับปรับ ตรงนี้ไม่เคารพตัวเองเลยนะ นี่ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ต้องเคารพพ่อแม่ด้วย อย่าบังอาจต่อพ่อแม่นะ อย่าเถียงพ่อเถียงแม่แต่ประการใด และต้องเคารพครูบาอาจารย์และผู้มีบุญคุณด้วย เมื่อไปเมืองไหนก็ต้องไปเคารพเมืองนั้น จะเป็นสถานที่หรือสำนักงานก็ได้ อันนี้หลักของเราที่ต้องทำ เมื่อเคารพแล้วจิตของเราก็จะสงบ สาม ทำด้วยความถูกต้อง และต้องทำด้วยความจริงใจตั้งใจ แล้วก็ทำด้วยสติปัญญาของตนเอง มันก็ออกมาเป็นรูปแบบชัดเจน ทำให้ได้ผลอานิสงส์สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ ก็ได้จากการเจริญพระกรรมฐานนี่เอง การกระทำเช่นนี้ทำให้ได้ผลอานิสงส์สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ นั่นเป็นกฎแห่งกรรมจากการกระทำของเราทุกคน บางคนก็ไม่เอาแล้วไม่รู้จะทำยังไง อย่างเช่นผู้ไปเข้าเรียนนายอำเภอผู้ตรวจราชการท้องถิ่นสระบุรีนี่เอง เขาก็บอกว่าหลวงพ่อผมคงจะสอบไม่ได้ มีโอกาสสอบอีกครั้งเดียวเพราะอายุมันเกิน ก็บอกเอาล่ะ เดี๋ยวจะให้เป็นนายอำเภอ ก็ให้นั่งกรรมฐานเข้า ตั้งสติเข้า กำหนดคิดหนอคิดหนอ แล้วก็เขียนออกมา บัดนี้บรรจุเป็นนายอำเภอไปแล้ว นี่จบโรงเรียนนายอำเภอไปแล้ว ได้สิบคนเลย และบัดนี้ก็บรรจุเป็นนายอำเภอทั้งสิบคนเลย คนเหล่านี้คือผู้นั่งกรรมฐานทั้งนั้นแหละ ไม่ใช่ว่าเอาเงินไปยัดเขาได้ เขียนพฤตินัยออกมาวิธีปฏิบัติราชการ เขาไม่ได้ดูหนังสือเลยนะ แต่ใช้วิธีพฤตินัย ใช้วิธีเขียน เขาให้เขียนวิธีปฏิบัติราชการ ก็เลยสอบเข้าโรงเรียนนายอำเภอได้ ข้าราชการปลัดอำเภอ ผู้ตรวจราชการท้องถิ่น ถ้ามีเหตุผลที่จะสอบโรงเรียนในอำเภอได้ เขาก็เปิดสอบทั่วประเทศ มีคนสอบเป็นจำนวนพันๆคน แต่ก็เอาแค่ไม่กี่คน จะไปได้ทุกคนหรือ ปีที่แล้วผู้ที่ผ่านบรรจุในอำเภอภาคอีสานบ้าง มาภาคกลางบ้าง แล้วก็อยู่ในกรุงเทพบ้าง ก็ได้สำเร็จสมดังความปรารถนามาแล้วอีกประการหนึ่ง ขอเจริญพรให้ทราบ เพราะฉะนั้นการเจริญพระกรรมฐานเป็นการแก้กรรมไปในตัวอย่างไร รำลึกชาติของชีวิตเราได้ ชีวิตนี้มันคืออะไร ขอให้ทำจริง เดินจงกรมยืนหนอห้าครั้งให้ได้ บางคนทำไม่ได้ ยืนคือตั้งสติ จิตผ่านจากยืน ศีรษะลงปลายเท้า ปลายเท้าขึ้นศีรษะ เอาสติตามไปให้มันทัน เราจะได้รู้จังหวะในการทำ และจะได้ผลสมคาดปรารถนา และเราดูตัวเราอ่านออกบอกได้ ถ้าเห็นคนเดินมาก็ศีรษะลงปลายเท้า ปลายเท้าขึ้นศีรษะอย่างนั้น จะได้ทายได้ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายคนนี้จะมาทำอะไร ต้องการอะไร และข้างในเป็นโรคอะไร คนนี้นิสัยเป็นยังไง จะคบค้าสมาคมได้ไหม นั่นมันก็เข้าหลักของเรา คบคนพาลได้ผิด คบบัณฑิตได้ผล คบคนชั่วทำตัวให้อับจน คบคนดีมีผลจนวันตาย เมาเพศจะหมดค่า เมาสุราหมดความสำคัญ เมาการพนันหมดตัว เมาเพื่อนชั่วหมดดี มันมีประโยชน์ในการทำงาน มีประโยชน์มากนะ กำหนดเห็นหนอ มันไม่ใช่เห็นว่าคนนั้นรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร แต่เห็นด้วยปัญญา เวลากำหนดเห็นท่านต้องส่งกระแสจิตออกจากหน้าผาก จุดศูนย์กลางนี่เป็นที่รวมประสาทส่งออกไป เห็นคนเดินมาถ้าเราเคยทำได้แล้ว เมื่อเห็นปั๊บมันก็จะอ่านออก บอกได้ใช้เป็นแล้ว อ่านคนออกรู้วาระจิตของคน นิสัยแบบนี้คบไม่ได้ เห็นยิ้มเข้ามาแล้วเราจะรู้เลยว่าเป็นมิตรตอนกู้เป็นศัตรูตอนทวง จะมาขอยืมเงินเราก็อย่าไปให้มันจะออกมาอย่างนี้ ท่านจะมีประโยชน์ในการทำงาน เห็นหนอด้วยปัญญา เสียงหนอฟังด้วยปัญญา ถ้าท่านมีสติกำหนดได้จะรู้ว่าเสียงที่มันพูดโกหก เราจะจับได้เลยไม่ผิดเลย บางทีมาพูดขึ้นแบบห้วยลงเขาเลย จะพูดให้เราเชื่อเชื่อไม่ได้ เสียงมันที่พูดกับหูเรามันต่างกัน อย่าเอามาไว้ในหูเรามันคนละอันกัน เราไม่รับมัน มันด่าเรามันก็กลับไปหามันเองอย่าไปสนใจ มันจะเสียเวลาการทำงานของท่าน เห็นด้วยปัญญาจะมีประโยชน์มากว่าคนนี้คบได้ไหม ร่วมงานกันได้ไหม เข้าหุ้นกันได้ไหม ท่านจะรู้ขึ้นมาลึกซึ้ง แต่ต้องทำบ่อยๆ ทำย้ำๆ ทำซ้ำๆซากๆ ถ้าจิตของท่านสงบเมื่อใดท่านจะได้ผลเมื่อนั้น ว่าคนนี้นิสัยเป็นอย่างนี้ รูปร่างสวยอย่างนี้คบไม่ได้ คบแล้วมันจะเสียหาย มันจะออกมาแบบนี้ เห็นหนอ อ๋อ คนนี้เข้าไปสัมผัสจิต สติมันจะบอกเราว่าคนนี้กำลังจะมีชู้ คนนี้กำลังจะเป็นศัตรู ที่ยิ้มมานี่จะมาฆ่าเรา ยิ้มมาจะมาหลอกลวงเรา ถ้าท่านเป็นผู้บังคับบัญชาหรือข้าราชการจะมีประโยชน์มาก ประโยชน์ที่ได้ประสบการณ์มา อย่างเช่นผู้อำนวยการมีประสบการณ์มามาก ท่านจะอ่านคนออกแน่ๆ เพราะว่าประสบการณ์กับครูอาจารย์ไม่ใช่แค่ร้อยสองร้อยคน แต่เป็นพันๆคน เช่นผอ.โรงเรียนเป็นต้น ไม่ใช่ประสบการณ์แค่คนสองคนนะ ปัญหามันมีมากเหลือเกินสำหรับข้าราชการครู และเรามีหน่วยงานมากมันก็มีปัญหามาก เราจึงควรตั้งสติไว้แก้ไขปัญหาจะเป็นประโยชน์แก่ตนและส่วนรวม ตลอดทั้งเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นด้วย จะมีประโยชน์มิใช่น้อย ขอฝากไว้ ถ้าหากท่านทำได้ต้องเป็นอย่างนั้นแน่นอน จะได้รู้กฎแห่งกรรมว่าการกระทำนั้นเป็นอย่างไร ถูกต้องหรือไม่ ประการที่สอง ท่านจะได้ตำราเอาไปดูลูกท่าน ลูกท่านคนนี้จะเรียนแพทย์หรือหมอ หรือเรียนเป็นอัยการ หรือผู้พิพากษาก็คงไม่ผิด จะไม่เสียจังหวะลูกของเราด้วย ที่พูดนี่การทำเรายังน้อย ก็ขอให้ไปติดต่อทำซ้ำๆซากๆทำบ่อยๆเข้า แล้วเดี๋ยวมันจะเกิดเอง ไม่ใช่ว่าเรียนมหนึ่งถึงมหก เรียนปีเดียวมันจบหรือ แล้วเรามานั่งกรรมฐานกันแค่ สองสาม ชั่วโมง มันจะได้ผลหรือ ต้องทำบ่อยๆ กลับไปสำนักงาน กลับไปรับราชการ หรือไปบ้านเคหสถานของท่านก็ต้องกำหนด เพราะลมหายใจมันมีอยู่แล้ว ก็ตั้งสติไว้ที่ลมหายใจ ทำอะไรก็ทำช้าๆ หายใจยาวๆ ท่านจะได้มีสติคิด มีสติแก้ไขปัญหา มีปัญญาไว้ช่วยเหลือตนเอง เพื่อแก้ปัญหาให้หมดไป คือทุกข์นั่นเอง ออกมาโดยวิธีนี้เป็นต้น หากนอกเหนือจากนั้น คนเราจิตมันไม่สงบหรอก ทำได้ยากมาก ไม่ใช่ทำได้ง่ายๆเลย แต่ก็ต้องฝึก ท่านทั้งหลายเอ๋ย แข่งเรือ แข่งแพ พอจะแข่งกันได้ แข่งบุญแข่งวาสนาแข่งไม่ได้ก็จริง แต่อยากจะเจริญพรถามท่านว่า ท่านมีแรงมากแข่งเรือแพได้ แข่งบุญวาสนาไม่ได้ แต่อยากจะถามว่าพายเรือเป็นไหม เคยฝึกพายหรือเปล่า ไม่เคยฝึกพายเลย อย่างนี้ท่านจะไปแข่งได้หรอ ถึงมีแรงก็จำล่ม แค่ลงเรือก็ล่มแล้ว เพราะไม่เคยลงเรือ ไม่เคยพายเรือ ต้องฝึก ของทุกอย่างต้องฝึก หมั่นฝึกฝนจนชำนาญ ตัวอย่างท่านที่รับราชการไม่เคยฝึกงานแล้วท่านงานจะเดินไปได้อย่างไร ก็ต้องฝึกงานทั้งนั้น ต้องใช้ประสบการณ์กับงานที่ทำ ท่านถึงจะเชี่ยวชาญชำนาญการเป็นอาจารย์เอกประจำตัวท่าน ถ้าหากท่านไม่เชี่ยวชาญไม่ชำนาญการแล้ว ไหนเลยงานที่ทำนั้นมันจะได้ผลเล่า มันจะได้เป็นประโยชน์อันใด เห็นพูดกันเยอะตั้งแต่โบราณว่าแข่งเรือแข่งแพแข่งได้ แข่งบุญวาสนาไม่ได้ แข่งเรือแข่งแพนั้นแข่งยากนะ พายเรือไม่เป็นจะไปแข่งได้หรือ ต้องพายเรือเป็นต้องฝึกซ้อม หัดจ้ำเรือต้องซ้อมแล้วซ้อมอีกกว่าจะเอาชนะเขาได้ ไม่ใช่พายเรือเป็นพายแล้วชนะเขาได้นะ ต้องฝึกต้องหัดต้องปฏิบัติ ต้องหัดให้เชี่ยวชาญ ต้องซ้อมแล้วซ้อมอีก การฝึกจิตนั้นก็ต้องซ้อมจิตเช่นเดียวกัน ต้องกำหนดทุกวันทุกเวลา งานนั้นก็จะเดินไปได้ด้วยดี จะได้มีปัญญาเป็นต้น นี่ขอฝากญาติโยมด้วย ธรรมะ พระธรรมสิงหบุราจารย์ หลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม สาธุ